สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคนเกิดวันศุกร์นะคะเพื่อนๆ มาอัปเดตกันล่วงหน้าว่า สาม เดือนนี้ของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไง การงานการเงินความรัก สุขภาพเรื่องทั่วไปนะคะ แต่พลังงานนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะ บอกก่อนเนาะ เผื่อท่านใหม่ๆมาดูนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมคือยังไง ก็คือการอ่านไพ่ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้ไปดูดวงส่วนตัวให้ใคร ก็เลยไพ่นี้คืออ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นดวงใครแหละ อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีทิ้งไป คงจะไม่ตรงกับ ทุกท่านถูกไหมคะ แล้วก็อยากให้ดูเป็นเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นความรักไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆมาฟังกันเนาะ นะคะไพ่ใบแรกของตนุนะคะ ตัวตนนะคะ พลังงาน energy หน้าหลักของคุณคือ Temperance Temperance คือการโยกย้าย คือการเปลี่ยนแปลง คือการ control ที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะคะอ่างั้นมินขอขยายนะคะ เช่นยังไง นะคะสามเดือนนี้มินว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เช่นบางคนย้ายบ้านที่อยู่อาศัย renovate ก็ก็ได้นะคะ หรือได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานโตขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หรือโยกย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะคะ ในที่ทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือเราหรือเรานี่แหละอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ หรือบางท่านกำลังจะปรับสมดุลในร่างกายเราเราอาจจะคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเราเหนื่อยเราพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะคะ ตรงนี้คุณอาจจะกำลังดูแลตัวเองก็ได้นะนะคะ สุขภาพก็ได้เพื่อนๆนะคะถ้ามีปัญหาก็คือโรคเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับ ระบบในร่างกายของเรามันไม่ มันไม่สมดุลก็คือการพักผ่อนให้ให้เพียงพอนะคะเพื่อนๆตรวจสุขภาพประจำปีบางคนคิดจะทำประกันอะไรก็ได้ ประกันสุขภาพอะไรก็ได้ที่คุณอาจจะคิด หรือบางคนรอเงินประกันอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ได้อ่า The Sun นะคะ ความมีชื่อเสียงการประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตคุณมีแล้วนะคะวันศุกร์สิ่งที่คุณทำเพื่อนๆนะคะสิ่งที่คุณลงแรงนะคะคุณจะเป็นดาวโดดเด่นละช่วงนี้ทำอะไรก็เข้าตากรรมการถูกไหมทำอะไรเจ้านายรัก หรือสิ่งใดที่คุณทำความดีมาทั้งหลายมันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะได้รับที่เราจะได้ประกาศหรือเราจะมีชื่อเสียงเราโดดเด่นนะคะตรงนี้ก็ได้นะคะ เป้าหมายเรามีเป้าหมายประสบความสำเร็จนะคะบางคนได้บ้านก็ได้นะบางคนอยากได้รถได้ที่ดินเพิ่มเก็บเงินนะคะ เก็บเงินนะคะเพื่อนะคะเกี่ยวกับการกู้ไฟแนนซ์พวกนี้ผ่านนะคะเพื่อนๆนะตรงนี้ขึ้นมานะ นะ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ของกรรมจักรเป็นไพ่ของดาวพฤหัสอะเนาะ นะคะมินว่าดวงชะตาทุกคนนะคะเพื่อนๆไม่ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมหรอกมันมันปรับเปลี่ยนตลอดเวลามันเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ถ้าไพ่โยกกับใบดีหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่มันแย่คุณจะเคลียร์ได้คุณจะปรับได้หรือมันจะดีมันส่งผลที่ดีนะคะ คือมันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกสบายใจนะคะไม่ว่าจะทุกข์อะไรมานะคะคุณจะสบายใจงานก็มีหน้าที่การงานที่ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบแข่งขันชนะมีโอกาสนะคะได้งานใหม่ด้วยเพื่อนๆบางคน หนึ่งเหรียญนะคะอามินฟิกไปที่การทำงานนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อาจจะมี อ่า มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้เรา มีโอกาสทางการเงินใหม่ๆ จากการลงทุน จากการเงิน หรือมีโชคลาภก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ไพ่โชคขึ้นมาเด่นเลย อ่า แต่มินไม่ได้อยากจะฟิกไปเนาะ ถ้า ถ้าโชคอย่างเงี้ย มันมินจะตีไปทางการเงินการงานที่เราทำงาน หรือมีคนที่มาออกไอเดียให้เรานะคะ ว่าทำงานแบบนั้นแบบนี้ตรงนี้จะดีนะคะ หรือเรานี่แหละคิด เริ่มคิดได้ หยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองนะเพื่อนๆ อ่า เงินสะพัดมากเลย แปดเหรียญ คุณมีเป้าหมายนะนะคะ วันศุกร์อยากจะเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น อยากจะเก็บเงินซื้อบ้าน อยากจะเก็บเงินซื้อรถที่ซื้ออสังหาที่ดินทรัพย์สินเก็บไว้ก็ได้นะคะ คุณคิดจะขยายอะไรบางอย่างหรือช่วงนี้เราวางแผนอะไรไว้เพื่อนๆ มันจะเป็นไปตามแผน อย่าลืมนะคะ อันนี้คือการกระทำเงินทองที่เราทำส่วนใหญ่ก็คือเราทำงานหาเงินนะคะ ตรงนี้แต่เงินสะพัดหลายทางคุณมีแผนวางแผนไว้ดีๆ มันจะเป็นไปตามที่เราตั้งเป้า เราคิดว่าเราปีนี้นะคะ สามเดือนนี้เราอยากจะทำแบบนี้เก็บเงินแบบนี้ มันเป็นโอกาสที่เราทำได้ มันสำเร็จมันจับต้องได้ คุณคิดจะลงทุนอะไรนะคะ ช่วงนี้เนาะนะคะ มันก็เป็นโอกาสทางการเงินเรานะคะ ตรงนี้ด้วยนะ มีโชคมีลาภ บางคู่รักบางคนรักก็คือทำงานกับคนรักของเรา partner หุ้นส่วนก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นครอบครัวถามว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะ มินขอทายเรื่องครอบครัวก่อนนะ ครอบครัวบางคนยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่นะ เพียงแต่บางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนช่วงนี้เรานะคะ เราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้นะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือไกลกัน มีโอกาสอยู่ไกลกัน หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนรู้สึกว่าเรามีหน้าที่การงานเยอะนะคะ เพราะไพ่เกี่ยวเงินเกี่ยวงานเด่น แต่ครอบครัวถามว่าเป็นยังไงยังอบอุ่นอยู่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ เพียงแต่เราอาจจะนะคะ เพียงแต่เราอาจจะไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ แต่ถ้าความรักคนใดนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะ ใครก็ตามคุณ คุณบล็อกใครสักคนหนึ่งหรือเขาบล็อกเราก็ได้เพื่อนๆตรงนี้นะ หรือปิดกั้นหรือมีกำแพงเพราะปัญหามันยุ่งยากวุ่นวาย คุณเห็นไหมบางคนทำไมขัดแย้งกัน ทัศนคติไม่ตรงกันเลย บางท่านก็มีหลายฝักหลายฝ่ายมีปัญหานะคะ คนเช่นฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกคุณมีปัญหาทับซ้อนอีกทั้งที่พวกเราก็มีอยู่แล้วนะคะทั้งเพื่อนๆหรือบางคนบล็อกอะไรกันไป ตัดสินใจด้วยเหตุผลว่าจะยุติความสัมพันธ์ก็ได้นะนะคะ เพราะเราเราก็มีเหตุผลในความรักไม่ชัดเจนสักทีก็ได้อะทุกคนอยากได้มาตรฐานของความรัก อยากได้ความชัดเจน อยากได้ความจริงใจ อยากได้เป็นผู้ให้ได้รับพอๆกัน ไม่ใช่เราร้องขอเพื่อนๆอ่าเมื่อไหร่จะชัดเจนกับเราไม่ใช่นะคะ ความรักไม่ใช่การร้องขอ แต่เป็นการให้และได้รับพอๆกัน บางคนความรักไปๆกลับๆ บางคนอยู่ไกลกันนะคะ ความสัมพันธ์มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพื่อนๆ บางคนเจอสถานะที่ความรักแตกต่างกัน เช่นนะคะ อายุต่างกัน ความคิดความอ่านแตกต่างนะคะ ศาสนาวัฒนธรรมมีอะไรที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมด แต่บางมีบางคอมเมนต์ว่าโอ้โหพูดมากมาทั้งหมดนี้แตกต่างกันหมดเลย ทั้งอายุนะคะ ทั้งศาสนาวัฒนธรรมเราแตกต่างกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าความรักนี้นะคะ มันก็คือการปรับการจูนเข้าหากัน แต่ถ้ามันปรับแล้วมันจูนแล้ว มันเหนื่อยแล้ว วันหนึ่งมันก็ต้องถึงเวลาที่เราคิดด้วยเหตุผลว่า มันจะต้อง มันจะต้องห่างกัน มันต้อง มันต้อง move ละค่ะเพื่อนๆ มันจะต้องออกจากวังวนนี้ บางคนอยากออกจากวังวนนี้นะคะ ตรงนี้ free yourself นะคะ ม้าคนนี้ ม้ายูนิคอร์นนี้ ยูนิคอร์นนี้อยากออกจากวังวนนี้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ บางคนไปอธิษฐานขอพรนะคะ ถามว่าเป็นยังไง calling in your soulmate ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องเรียกหา ถึงเวลาก็มาเอง เรามีคู่นะคะ เพียงแต่นะคะ เราจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่าเอาขอวันนั้นเดือนหน้าปีหน้าขอมีคู่อย่างนั้น เราไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถเร่งอะไรได้ถูกไหมคะเพื่อนๆ การว่าพรหมลิขิต การว่าโชคชะตาคือมันถึงเวลาของเราที่จะเจอ แล้วใช่ ไม่ว่าจะอยู่ ซีกโลกไหนนะคะ อยู่ในมุม มุมไหนของโลกของประเทศ ถึงเวลาก็เจอเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่ใช่ มันก็เป็นเพราะว่าโชคชะตานะคะ เป็นเพราะว่าวาสนาเกิดมาสร้างบุญกันมาน้อยที่ผ่านมาอดีตนะคะ ชาติไหนก็ไม่รู้แหละ ทำให้เราคบกันไม่ได้นะ มันก็จะมีปัญหาหมดแล้วถ้ามันไม่ใช่ถูกไหมคะตรงนี้นะนะคะ ถ้าใช่ก็คือการปรับการเปลี่ยนการ balance นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ การจูนเข้าหากัน บางท่านมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ คนที่จะเข้ามาคือคนที่ คุณมีมาตรฐานสูงแล้วนะคะ หรือเขามีมาตรฐาน เป็นคนช่างเลือกนะเพื่อนทุกคนก็อยากเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆ มีคนเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เกียรติ ให้เกียรติเราให้การยอมรับคือเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน คนคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคำว่าช่วยเหลือนะคะ หนึ่งอาจจะ support ทางด้านความคิดก็ได้นะเพื่อนๆนะ เป็นคนที่คิดเก่ง เป็นคนมีไอเดียเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยิ้มได้ คุณมีความสุขนะคะ ที่จริงเราก็ดีอยู่แล้ว เราอยากจะปรับเปลี่ยนอยู่แล้ว เขาเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราโดดเด่น เรามีความสุข เรามีไอเดียใหม่ๆ มีพลังใจในการทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีพลังใจนะ เรามีอยู่แล้ว แต่เขาเข้ามา มันทำให้เราบวกขึ้นอีกนะ คิดบวก ได้พลังงานบวกแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามา อาจจะแตกต่างกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเด่นคนดังเขามีชื่อเสียง เช่น ในในในจังหวัดเขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้ในในในจังหวัดนะคะเพื่อนๆถูกไหม ในที่ทำงานก็อาจจะเป็นคนเด่นคนดังคือ อ่าในสังคมนั้นๆมีเขาให้การยอมรับนะคะ ดาวมหาลัยยูทูบเบอร์ เป็นใครก็ตามที่โดดเด่น เด่นมากเด่นน้อยแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านถูกไหมคะ ตรงนี้นะคะ หรือเขานำมาซึ่งการ การทำให้เรามีความสุขใจนะเพื่อนๆ แต่ความรักเราไม่ได้รีบ เพราะแปดเหรียญเนี่ยคือไพ่ไม่รีบแน่นอน แต่ไม่ได้รีบไม่ได้แปลว่าเรา แต่แปดเหรียญนี่คือไพ่เห็นไหมคะ เขาตอกเหรียญ เขาพิถีพิถันในการตอกเหรียญนะเพื่อนๆ ไม่ได้แปลว่าสามวันทักทีไม่ใช่นะคะ ไม่รีบร้อนหมายถึงว่าเราสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักแต่ความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่บางกรณีคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดความสัมพันธ์ออกไปหรือบล็อกอะไรไป เพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตคุณ เพราะว่าที่ผ่านมามันช้าเหลือเกิน มันไกลกันบ้าง มันไม่ชัดเจนบ้าง มันคบกันแล้วมันไม่มีสถานะก็ได้เพื่อนๆ อ่ะมาดูอดีตที่ผ่านมากันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า ในด้านความรักนะคะ ควีนถือดาบนะคะ บางท่านคุยกับคุยกับคนธาตุลมนะ ตุลกุมเมถุน ธนูลัคนาธนูนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตุลลัคนาตุล ธาตุดินกับพระสุมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อันที่จริงมันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆนะคะ คุณคุยกับใครก็ได้ ใบแรกของคุณเลย คุณอยากจะตัดอะไรออกไปหรือตัดแล้วก็ได้ ที่มันรู้สึก อาจจะเราอาจจะเจออะไรมาเยอะเพื่อนๆ หรือบางกรณี คุณคบใครสักคนที่คุณรู้สึกคุณเห็นไหมถือดาบใส่กันทะเลาะ หรือบางคนบอกไม่ทะเลาะนะ มันช่างขัดแย้งกันเหลือเกิน ขัดหูขัดตา จุกจิกกันพูดจาไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ทัศนคติคนละเรื่องเลย กดดันก็ได้นะคะ ตึง อึนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆ อ่า ขอดูอีกนิดนึง แปดดาบ มันอึดอัด มันกดดันในความรัก เรามูฟไม่ได้นะ ทั้งที่เราอยากจะไป อยากจะห่าง เรารู้สึกคิดถึงใครที่เราคิดถึงนะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามัน อืม นั่นแหละนะคะ แต่เราตัดแล้วนะ พยายามตัด แต่เราก็คิดถึงนะ มันวนเวียนเห็นไหมคะ ที่คุณยังถูกมัดถูกตึงไว้นะ มันโยกกันหมดเลย นะคะ เครียดนะคะ คิดถึงความรักทำให้เราทุกข์ใจ toxic คิดมาก นอนไม่หลับ หรือบางคนอึดอัดนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ เป็นโรคเครียด โรคนอนไม่หลับนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ยินยางของคุณหรือพลังงานเรา มันไม่สมดุลในร่างกายก็ได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ อืม เด็กถือดาบนะคะ เด็กธาตุลมตุลกุมเมถุน บางคนอายุแตกต่างกัน หรือบางคนอายุเท่ากันหรือมากกว่าก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึก เรามีปัญหาเรื่องงองแงงนะเพื่อนๆทะเลาะกัน หรือบางคนขัดแย้งนะมันอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กัน หรือบางคนบล็อกแต่ส่องนะ ส่องยังอยากรู้อยากเห็นว่าเขามีความสุขไหม เขาทำอะไรอยู่ เออ คุณไม่ส่องเขา เขาส่องคุณนะนะคะ สามถ้วยบางคนความรักอยู่ไกลไม่พอ ความรักมีรักแทรกรักซ้อน ถ้าไม่แทรกฝั่งคุณแปลว่าแทรกฝั่งเขา หรือความรักนี้รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆนะคะ ความรักไม่ชัดเจนเราก็อยากมีความสุขนะ แต่มันไม่ชัดเจนนะ เดมเพสนะคะเพื่อนๆ ไพ่ตรงนี้เนาะ เรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เราก็อยากมีความสุข เราอยากเป็นหนึ่งเดียว อยากเป็นคนที่ชัดเจน แต่ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาหรือเปล่า The Lover เมถุนลัคนาเมถุนใช่ค่ะ ความรักนี่มันมันไม่ได้มีเราสองคน มันเป็นความรักที่มีทางเลือก มีตัวเลือก มันไม่ชัดเจน บางขั้นก็อยู่ไกล หรืออยู่ใกล้แปลว่าใจห่างนะ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ไปไปกลับกลับ The Hermit ชาวกันลัคนากัน คุณรู้สึกว่าคุณอยาก มีความสุข อยากมีแสงสว่างนำทาง อยากมีความสดใสในความรัก อะไรที่มันมั่นคงนะเพื่อนๆ คุณรู้สึกว่าคุณนิ่งดีกว่า คุณเงียบดีกว่า แต่เงียบนิ่งแต่ใจเรายังคิดถึงนะเพื่อนๆตรงนี้นะอ่ะ มาดูกันมาส่องกันฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่คุณมีประเด็นนะคะ ขอดูฝั่งเขานะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง อืม <coughs> สี่ไม้เท้าใบแรกนะคะ ไนท์ถือถ้วย ไฮโลแฟนพฤษภลัคนาพฤษภ สองไม้เท้า คิงถือถ้วย หนึ่งเหรียญ สี่ดาบเพื่อนๆ ดิแชร์เหลือชาวกรกฎลัคนากรกฎเด็กถือไม้เท้า ควีนดาบนะคะไพ่เดอะมูน เขารู้สึกสับสน เขารู้สึกหม่นหม่นรู้สึกเครียดถึงคุณนะ มีบางคนปิดกั้นมีกำแพงกันนะคะ ตัดอะไรไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้มาฝั่งเขาก่อนนะคะที่คนมีประเด็นกันนะ เขาบอกว่าเงียบนิ่งใส่กัน บางคนความรักไกลกันจริงๆด้วยระยะทาง ต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือคนที่ชอบเดินทางบ่อยนะคะ ความสัมพันธ์มันเลยรู้สึกว่ามันมันไม่ถึงไหนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ มีคนใหม่ๆมาแทรกระหว่างคุณหรือเขาก็ได้หรือเขาอยาก อยากมาง้อคุณหรือรอคุณมาง้อก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ อาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้หรือเกี่ยวคนอื่นนะ เดี๋ยวมินขอดูไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้มันเหมือนเขาเนี่ยไพ่นะ สองไม้เท้าเขาอาจจะรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไปรอคุยรอเคลียร์คือการสภาวะรอคือโลกโลกก็คือ อ่าเป็นคนต่างประเทศนะคะเพื่อนๆหรือต่างจังหวัดนะ แต่ว่ามินฟิกไปที่ต่างประเทศหรือแดนไกลนะคะตรงนี้เขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยนะ อยากทักอยากทายคุณ บางคนก็คบกันระยะยาวหรือบางคนคิดที่จะคบกันมั่นคงในอนาคต หรือบางคนไปเจอคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่า ความสัมพันธ์แถมอยู่ไกลกันด้วยจำเป็นต้องตัดไปแล้วเงียบแต่เขาก็ยังนึกถึงนะคะ ยังนึกถึงอยู่ นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็นึกถึงความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ชัดเจน จริงด้วยบางคนมีพันธนาการแล้วนะคะเพื่อนๆอืม มาดูกันนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่คุณ เป็นประเด็นปัญหาเนี่ยเขาคิดยังไงคุณบ้างนะเพื่อนๆนะ จริงด้วยค่ะเพื่อนๆมีคนอยากมาง้อคุณนะใจเขาอยากมาง้อหรือรอมาง้อคุณ สองไม้เท้ามีคนรอคุณนะคะรอคุยรอเคลียร์รอ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการรอนะคะ ไนท์ถือไม้เท้าเพื่อนๆคนบางคนเจอความรักอยู่ไกลระยะทางมีปัญหามีส่วนทำให้ความรักเรามีปัญหา หกถ้วยนะคะมีคนเก่าๆของคุณอยากกลับมาชาววันศุกร์ เก่าสมัยเรียนก็ได้สมัยประถมมัธยมคนคุณคนที่คุณเคยคุยแล้วห่างไปเป็นคนเก่าเป็นคนที่คุณคุ้นเคยได้ด้วยนะคะเพื่อนๆคนเก่าเนี่ยหมายถึงแบบนี้ก็ได้หรือคนที่จบไปก็ได้มีโอกาสอยากกลับมาเพราะว่าเขาอาจจะไปเจอตรงนี้ค่ะที่เป็นเกี่ยวกับรักซ้อนรักแสกรักสามเศร้ามันขึ้นมาหมดเลย นะคะ เด็กถือดาบนะคะมีการส่องกันไปส่องกันมา คุณกับเขาอาจจะเป็นสภาวะที่เคยอยู่กันมาเป็นครอบเป็นครัวนะคะ เนี่ยนะคะ ดู โอ้ไพ่คู่ออกมา ไพ่เดอะมูนใต้สำรับ The Moon ชาวมีนลัคนามีนอ่านธาตุให้เพิ่มเติม มีนเอาประเด็นคนที่มีปัญหาก่อนนะคะ เช่นคุณไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกเรา หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นั่นแหละเขาเรียกมีปัญหา มีคนที่คิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาค่ะเพื่อนๆ บางคนอยู่ไกลกันนะ มินพูดมินฟิกไปที่คนไกล คนต่างประเทศต่างชาติก็ได้ หรือคนไกล เขาบอกว่าเขายังนึกถึงคุณอยู่นะ นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือคุณมีก็ได้นะเพื่อนๆ ทำให้ความสัมพันธ์เราไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ชัดเจน มันไม่มีสถานะ มันคลุมเครือ อันนี้มินพูดก่อนนะ แต่ว่ายังนึกนึกถึงกันอยู่ ยังส่องกันอยู่ เออ ถ้าคุณบอกหมอว่านะคะ มีคนเคยคอมเมนต์ เออ นะคะ หลายที่ก็บอกว่าส่องนะคะ แต่บอกก็บอกบล็อก ใช่ค่ะ มันมีการบล็อก แต่ส่องก็คือยังอยากรู้นะคะ ขยายนิดนึงอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานะคะ ใช้เฟซปลอมเขามา เฟซอื่นเข้ามานะคะ ไม่ใช่ตัวเขา หรือไป ยังอยากรู้อยากเห็นนะคะเพื่อนๆ ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเราส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบ แต่คืออยากรู้นะความเป็นไปเป็นมาของเรา นะคะ ตรงนี้ แต่ทีนี้บางกรณีนะคะเพื่อนๆเนาะ บางกรณีนะคะ ถ้าคุณเป็นครอบครัว อันนี้กลับกันเหมือนกันนะ คุณเป็นสถานะครอบครัว เป็นแฟนกันแล้ว อยู่กันมานานแล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามันเหมือนเขาไปได้ไม่ดี เขานึกถึงคุณ เขาอยากมาง้อ เขาคิดว่าคุณคือความมั่นคง คือครอบครัว เพราะไพ่มันมันโยกกันหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ เนี่ย เขาอยากกลับมาเลือกคุณใหม่ ก็คือคุณคือคนที่ใช่อ่ะ เป็นครอบเป็นครัวเขาแล้วเป็นคู่ของเขา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ ยังเฝ้ารอคุณ อยาก อยากวางแผนที่จะกลับมาคุยมาเคลียร์ เริ่มต้นกันใหม่นะเพื่อนๆ ตอนนี้ นะ นะ แต่บางคนมันอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่ายังนึกถึงกันแต่ความสัมพันธ์มันมันไกลกัน แต่เขาอาจจะยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ มิน มินดูได้ปะแบบนี้นะคะ อ่า มาดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง คนวันศุกร์ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เพื่อนๆ การมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จ การมีออร่า คนเห็นคุณเห็นค่า เห็นผลงานที่ที่ทำเจ้านายรักเมตตานะคะ ดาว ดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ข้างคุณนะ คุณประสบความสำเร็จหรือคุณมีชื่อเสียงก็ได้ช่วงนี้สวยหล่อมีออร่า หรือมีโชคนะคะเพื่อนๆนะ มีโชค มีลาภ หรือมีโอกาสใหม่ๆ นะคะ ถ้าโสดมีคนเข้ามานะเพื่อนๆ มีเสน่ห์ขนาดนี้ คนเข้ามาทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวย มีความสุขนะคะ ตรงนี้เข้ามา โอ้สิบไม้เท้านะคะ แบกงาน แบกเยอะมาก งานเยอะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับการเงินการงานโฟกัสเรื่องที่เราอยากทำอยากรวยว่างั้นเถอะ <laughs> เพราะไพ่คุณขึ้นมาอย่างนั้นนะ โยกกันกับคิงเหรียญด้วยนะ อยากสร้างอนาคตให้กับครอบครัวมีเงินมีงานเนี่ยคิดแต่เรื่องเงินจริงๆ แต่มีคนอายุน้อยเข้ามานะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ ควีนถือไม้เท้าอาจตามมาด้วยควีนถือไม้เท้าเป็นไพ่ของใบที่สิบของคุณด้วย นะคะ ช่วงนี้คุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานความรักเข้ามา แต่คุณ รู้สึกว่าคุณ รักตัวเองอยู่กับตัวเองยังไม่ได้ใส่ใจคุยก็ได้นะแต่ฉันฉันยังไม่ได้อยากจะมีความรักมากมายเพราะว่าเราเพิ่งผ่านการเจ็บปวดเสียใจอะไรมานะคะเนี่ย Temperance นะคะเพื่อนๆหรือคุณยังมีเยื่อใยกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณห่างมาคุณยังนึกถึงความสุขที่เขาที่คุณกับเขายังมีร่วมกันคิดถึงเขาก็มีความสุขยังมีพลังงานมีเยื่อใยตอนนี้ยังคิดถึงเขาเลยไม่อยากก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะเสียใจมาเป็นไปได้ แล้วอยู่กับตัวเองมีความสุขมากกว่า นะคะ The Moon นะคะ ควีนเหรียญ เด็กถือถ้วยนะเพื่อนๆสองถ้วยนะคะ เด็กอ่านในถือเหรียญหกถ้วยนะคะ The World King ถือถ้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา ได้ Chariot อืมนะคะ มีคนจะได้เดินทางไกลเดินทางใกล้ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือถ้าคุณไม่ได้เดินทางเรื่องงานเรื่องเงินแปลว่า มีคนเดินทางมาเจอเราก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้โอเคนะคะ ความรักเป็นยังไงถ้าใครเป็นสถานะที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะมินบอกก่อนนะพวกคุณมีปัญหาเรื่องทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ไม่ค่อยตรงกันปรับจูนเข้าหากันนะคะ ที่จริงปรับจูนเข้าหากันใส่ใจกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าบางท่านนะคะความรักนี้มีคนเก่าของคุณไม่รู้ใครละมาวนเวียนเอาคุณแต่ตัวเรามันเหมือนว่าถ้าไม่ถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วมันคลุมเครือคุณไม่อยากหลับ คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะเพื่อนๆคุณพอแล้วคุณอยากคุณ complete ทุกอย่างแล้ว The World เนาะ complete เรียนรู้อะไรมาเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับตัวเองถ้าอะไรที่มันยังไม่แน่ใจไม่ชัดเจนอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะคะเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินดีกว่ามีแต่เรื่องเงินนะเนาะแล้วจะให้พูดยังไง <laughs> ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมคนโสดมีแต่ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเท่าไหร่คุยไป นะคะหรืออาจจะไม่อยากคุยเลยก็ได้แต่ถ้าบางท่านมีโอกาสนะคะที่มีปัญหาช่วงนี้มีโอกาสกลับมาคืนดีกันมินบอกก่อนนะแต่ว่าปรับจูนกันนิดนึงบางคนอยู่ไกลกันมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกัน ไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าทุกคนโสดอย่างที่บอกไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆมีคนเข้ามาแต่คุณอาจจะยังอยากอยากอยู่โสดสวยๆรวยๆหล่อๆสร้างเงินสร้างงานนะคะอ่ารวยๆแล้วกันนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องงานกันบ้างเพื่อนๆเรื่องงาน นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เกริ่นไปแล้วตะกี้ อ่าบางคนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเริ่มอะไรใหม่ๆหรือบางคน ออกงานเพื่อมาเริ่มต้นธุรกิจตัวเองก็ได้แต่เป็นการที่เริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะสอบแข่งขันมีโอกาสนะคะเพื่อนๆนะสอบได้นะเพราะว่าคุณคุณเรียนรู้เยอะคุณคือเราทำมาดีแล้วนะคะเนาะเราเตรียมตัวมาดีอ่านหนังสือมาดี ตรงนี้อ่าโยกกับคิงถืออ่าควีนถือไม้เท้า เออคุณมี passion นะ คุณมีการจัดการบริหารการเงินการทองคุณเก่ง มีความสามารถมี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วย นะอืมนะวันศุกร์นะคะ คุณคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ รายจ่ายเยอะนะคะเพื่อนทุกคนมีรายจ่ายนะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ แต่รายได้ของเรามันก็เยอะนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะนะคะ สิบเหรียญบางคนมีเงินก้อนใหญ่ อยากได้เงินก้อนใหญ่หรือ อยากจะได้ที่ดิน อยากได้บ้านต่อเติมบ้านนะคะ หรือ อะไรบางอย่างที่คุณนะคะ เพื่อนๆได้เงินก้อนมานะคะ ตรงนี้หรือทำธุรกิจช่วงนี้บูม รวยนะคะ ตรงนี้นะ ดวงชะตาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ อยากจะทำงานหาเงินเก็บเงินได้เยอะๆนะเพื่อนๆให้ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ตรงนี้นะ The Judgment เป็นผลของการทำความดีต่างๆ ส่วนคนที่ไม่ดีกับเราเขาจะแพ้ภัยนะเพื่อนๆ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดห่วง หลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมจากสิ่งต่างๆ มากมาย นะคะคนที่ทำไม่ดีเขาปล่อยให้เขาได้รับกรรมส่วนเราก็ทำสิ่งดีๆนะคะ ถ้างานหน้าที่การงานมาได้ประกาศผลแล้ว ในสิ่งที่เราทำมาเหน็ดเหนื่อย แสนสาหัสที่เราประสบความสำเร็จเพราะด้วยน้ำพักน้ำแรง หรือมีผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน เพราะว่าผลงานเราดีนะคะ เห็นแล้วนะเพื่อนๆตรงนี้ อืมนะคะ The Magician คุณเป็นคนที่ฉลาด นะคะอาจจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะคิดเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ คิงถือไม้เท้าเดินทางเรื่องเงินเรื่องงานเยอะมากเพื่อนๆวันศุกร์ช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาบ้างทัศนคติไม่ตรงกัน แต่คุณจะเคลียร์ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ สามเหรียญเพื่อนๆนะคะ เดินทางเรื่องเงินเรื่องงานอยากจะขยับขยายมองการไกล ช่วงนี้ประสบความสำเร็จนะเหนื่อย ช่วงนี้ มินเห็นดวงคุณเหมือนดวง วันอังคารที่มินทำผ่านมาเหนื่อย แต่แต่ของคุณออกมาเยอะมากรวยนะคะเพื่อนๆมีปัญหาเล็กๆน้อยๆวุ่นวายใจแต่แก้ได้ เดินทางเรื่องเงินเรื่องงานเดินทางไกลได้ด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จมีอะไรคิดเรื่องเรื่องเงินนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ดีของคุณ อ่านะคะ ขอไพ่แนะนำดีกว่าไพ่ออกมาดีนะคะ ปัญหามันมีน้อยมาก คุณจัดการคุณเคลียร์ได้ คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้ามีอะไรที่มีปัญหา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาในเมื่อดวงดีอะไรก็ดีหมดเพื่อนๆ โอ้ไพ่ขึ้นมาแนะนำยังไพ่ The Sun เลยออกมากี่รอบแล้วเนี่ยนะคะ Knight ถือไม้เท้า Magician นะคะเพื่อนๆ The Judgment สี่ไม้เท้า โอ้ไพ่สองถ้วยอะ ออกมาหลายรอบแล้วนะคะ Temperance นะคะบางคนนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องทัศนคติ พวกคุณก็ป บจูน balance เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะคะไพ่พวกนี้พวกคุณยังไปต่อได้ แต่บางคนมีความรักที่อยู่ไกลอาจจะได้เดินทางไปเจอกันเพื่อนๆนะคะ ถ้ามินบอกเลยนะ ถ้าบุญวาสนาหรือบุญกรรม บุญทำกรรมแต่งที่พวกคุณยังไม่หมดจากกัน พวกคุณก็ยัง ไปไปมามานะคะยังได้บนได้เวียนยังได้คุยกัน ยังได้เจอกันเพราะเยื่อใยสานสัมพันธ์ไม่จบพวกคุณยังมีจิตที่ผูกพันกันสำหรับบางคนยังคิดถึงกันนะคะ นะคะ ครอบครัวยังเป็นครอบครัวนะคะเพื่อนๆบางท่านนะ แต่ถ้าท่านใดที่คิดว่ายังโสดนะคะหรือไม่อยากจะคบใครไพ่มันขึ้นมาแบบนั้น คุณก็ยังมีคนเข้าหานะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าจะเปิดใจไหมเพราะไพ่สองถ้วยนะคะและ มันมีคนเข้ามานะหนึ่งถ้วยก็คือรู้สึกดี แต่แต่ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสหนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งถ้วยสองถ้วยมันก็จะไม่เกิดถูกไหมคะเพราะสองถ้วยมันต้องก็คือเราแลกแลกถ้วยก็คือใครหมายถึงว่า เรารู้สึกดีต่อกันก็คือมันเริ่มคุยกันเริ่มพัฒนาคุยไปเล็กๆน้อยๆคือเริ่มนะคะ เริ่มปฏิสัมพันธ์กันเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราไม่เอาเลยไม่ไม่สนใจมันก็จะไม่เกิดถูกไหมคะไพ่พรหมลิขิตนะคะมาแล้วเพื่อนๆเราอาจจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าดี แต่นี้คุณต้องต่อยอดกันเอาเองนะคะถูกไหมนะคะ ท่านไม่ได้ให้ความรักของคุณว่าจะราบรื่นหรือไม่ไม่ราบรื่นไม่ใช่ก็คือ เราคบกันเราพัฒนาความสัมพันธ์นะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหมเมตตากันไหมแล้วสร้างวาสนาต่อกันไหมนั่นแหละค่ะ ท่านจะบอก นะตรงนี้ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆวันศุกร์ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้ใต้ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มีหน้าจอก็มีนะคะแต่ดูดวงส่วนตัวมินเป็นไกด์ให้นิดนึงนะคะ ถ้าคุณถูกโฉลกกับอาจารย์ท่านใด คุณก็ดูดวงกับอาจารย์ท่านนั้นจะแม่นขึ้นเพราะเราศรัทธาเพราะใจเราเปิดถูกไหมคะ อ่าแต่ถ้าคุณชอบหมอมินนะคะ คุณก็แอดไลน์ทักเข้ามานะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่ารายละเอียดมันก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆแค่ เออต้องพร้อมที่จะรอคิวได้ถูกไหมคะรอคิวได้ นะคะ เป็นการโอนจองนะคะเพื่อนๆไม่ใช่นี่ดูเลยนะโอนจองเพื่อรอคิว แล้วก็ต้องรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ